บรรยากาศค่ำมาแลงมาฟ้ามืดมืดครึมครึมนำพาคุณผู้ชม เข้าสู่บรรยากาศในช่วงค่ำๆแลงๆขี่รถไปรถมาหาเลาะแนวมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับเบิงก่อนนะ พอดีพอดีมาพอในห้อยบ่ต้องเว้าถึงดอกเรื่องเงินแสนเพิ่นบอกว่านั่งอยู่ซื่อๆก็ได้เงินล้านว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเอานำภาพฝากต้อนในช่วงนี้กับบรรยากาศช่วงเย็นๆค่ำมาแลงมาก็เป็นลักษณะนี้ล่ะพูนหมู่หนึ่งกำลังย่างมาเพิ่นอยู่ไกลๆเพิ่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วงัวเพิ่นก็เริ่มสิเข้าคอกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะค่ำมาแลงมาก็เป็นลักษณะนี้ล่ะสำหรับผู้ที่มีอาชีพเลี้ยงสัตว์งัวเพิ่นเริ่มย่างมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ขาให้เบิ่งกันหนึ่งก่อนมันอยู่ไกลอยู่ผู้ขาซูมภาพมันก็เลยเป็นม่วงๆในบุเจ้าของเพิ่นก็นั่งโอดปวดอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ขาเอาให้เบิ่งเด้อเห็นตูบตามตูมตามตูมตามอยู่ในน้ำเจ้าของเพิ่นถามมันอยู่เพิ่นเลี้ยงไว้มันก็ฮู้ฮู้เพิ่นว่าบ่ได้มันบ่ได้ยากจักหน่อยมันอิ่มมันก็ขึ้นมาเองว่าซั่นคุณผู้ชมอยากกินเลี้ยงคือเพิ่นบ่ฟังแต่เสียงฟังแต่เสียงอืกอากอืกอากอยู่แม่นหยังบัดนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายน้ำเด้อคุณผู้ชมเอ้ยอุ้ยฟ้ากะเหลี่ยมเมียนเข้ากล้องได้เสยเลยเมื่อกี้นี่พุ่นอนกแหมมาหลายเถอะบาดที่นี่บินเวินวานเวินวานอยู่นี่นี่นี่เห็นไปเห็นไปเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ขายองก่อนยองก่อนน้ำไหลพูนเบิ่งดูเบิ่งดูมุดตามมุดตามอยู่จะกินยังแน่นั่นดูดีๆผู้ขามาเกาะติดกับการเลี้ยงสัตว์ในหนองน้ำมื้อนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันพุ่นเบิ่งห้อยมันกินแน่พุ่นขาวอากลากอยู่หั่นมนกินอย่างเดียวเด้นี่นี่แหละเพื่อความอยู่รอดของสัตว์ก็อยากเลี้ยงเทิงโคกหั่นล่ะแต่ว่ามันเลี้ยงบ่ได้ผู้ละคนว่ามันเป็นอีหยังน้ำมันท่วมมันเลยบ่มองหากินมองหากินบ่มีมันก็เลยต้องหากินในกลางหนองน้ำจังซี่ล่ะเด้อบรรยากาศธรรมชาติอยู่กลางท้องทงหนองหานก็เป็นลักษณะนี้ล่ะหลีกทางเด้องัวหลีกทางเด้อรถเพิ่นมาแล้วรถเพิ่นมาแล้วหลีกทางแม่ ช่วงนี้จราเส้นทางจราจรติดขัด ฝูงงัวฝูงงัวเริ่มเข้าคอก แต่ว่าซุ่มอยู่ในน้ำกะยังบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่บาดที่นี่อะฝูงงัวผ่านพ้นไปเดี๋ยวผู้ข้ามาเกาะติดสำหรับซุ่มที่อยู่ในน้ำให้เบิ่งอีกจักวางจักคราว นี่ล่ะพี่น้องมีลักษณะนี้ล่ะมุดกินเสยว่าลังโตไหมป๊าดเถอะโอ้ยอ่อนซ้อนเด้นี่เขาเอิ้นว่าควายน้ำควายน้ำควายน้ำเบิ่งดูมุดกินเสยวะ <laughs> โอ้ยบ่อยากหนีแล้วผู้ข้าบัดนี้นี่พวกล่ะมุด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 กินเสยพุ่นน่ะเอียนนี่พวกล่ะเศร้าหญ้าขึ้นมากินอยู่พี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ป๊าดเถอะอ่ะให้เบิ่งบรรยากาศในช่วงค่ำๆผู้ข้านำภาพฝากต้อนเด้อกับบรรยากาศในช่วงเวลาส่ำนี้ล่ะเพิ่นจะมาหับเอาสัตว์ที่เพิ่นเลี้ยงไว้จั่งซี้เอาไปนอนสู่เทิงคอกพู้นเด้บาดที่นี่เพิ่นก็รอท่ามันอยู่เทิงนี่ละอยู่คูห้วยนี่ละหม้องงัวย่างเมื่อกี้นี่ละผู้ข้าให้เห็นเออมุดน้ำกินเสยวะโอ้โอ้โอ้อ่าให้เบิ่งให้เบิ่งคุณผู้ชมเอ้ยให้เบิ่งจะๆกันเลยซ่าๆซ่าๆสำหรับควายน้ำควายน้ำพุ่นน่ะมันกำลังกินอยู่หั่นว้านน่ะเออเสียงดังอึกอากอึกอากอยู่ผู้ข้าว่าเป็นอิหยังพูนน่ะตัวนั้นเฮ็ดหยังนั่นสงสัยตีหญ้าสีลาวขึ้นมาเด้นั่นตามรถเมื่อกี้นี่ป๊าดเถอะเอาให้เบิ่งให้เบิ่งแบบนี้ล่ะตัวหนึ่งหมุนในป่าพุ่นบาดที่นี่เอาอยู่ไสล่ะบาดที่นี่เอาอยู่ในป่าพุ่นตัวหนึ่งนั่นนั่นนั่นเห็นตะหลังนั่นพูนตัวนั้นแหมน้ำแตกพากแตกพากอยู่พุ่นโอ้ยเบิ่งแล้วบ่อย่างนี้แล้วล่ะผู้ขาก็เลยอ่ะความจำผู้ขามันก็สิน้อยแล้วบันทึกวิดีโอไว้ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับเบิ่งกันในช่องของผู้ขาสามารถติดตามรับชมรับเบิ่งกับบรรยากาศในช่วงค่ำค่อยของมื้อนี้เด้อพาแวะมาเบิ่งควายน้ำกันอ่ะผู้ขาไปแล้วมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ